สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็น <coughs> คลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ผู้คนชื่นชอบอะไร ในตัวคุณมากๆช่วงนี้ ขออภัยถ้าเสียงหายนะคะ ขาดตอนหรือกระแอมนะคะ ขออภัยไว้ล่วงหน้าไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ผู้คนนะคะชื่นชอบอะไรในตัวคุณมากๆช่วงนี้ คุณทำอะไรแล้วคุณทำจริง จริงจัง คุณใส่ใจ ใส่ทั้งหัวใจ ใส่ทั้งจิตวิญญาณ คุณทำเพราะคุณอยากทำจริงๆ ทำเพราะคุณรัก ไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ สบายๆ แบบมีจิตใจที่ไม่ใช่แบบเครียดหรือว่าโมโหที่จะลงมือทำอะค่ะ ทำจนประสบความสำเร็จ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ จนมันจะออกมาดีมาสวย นะงามอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ ชอบที่คุณเอาจริง เป็นคนเอาจริง จะทำก็ทำจริง แล้วก็ ดูเป็นคนกล้า ที่จะผจญภัย อาจจะชอบท่องเที่ยว ป่าเขาลำเนาไพร ชอบผจญภัยไปไหนมาไหนคนเดียว หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ มันเหมือนกับ กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้ทำร้ายใคร กล้าที่ จะบอกว่า วัดฝีมือได้ไหม เหมือนถ้าเราเอาอายุออกไปอะ กล้าที่จะ แข่งขันอะ เหมือนไม่รู้ว่าใครกับต่อใครมาหน้าที่แห่งนี้ หน้าที่แห่งนี้ต้องการคน จริงจัง ต้องการคนเก่ง คนมีฝีมือ คุณก็ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เป็นสนามประลองได้ คุณก็ลงแข่ง ปรากฏว่า คุณมีความสามารถมีประสิทธิภาพ เทียบเท่ากับผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือในกรณีหนึ่งก็คือ คุณสามารถทำงานกับคนที่มีอายุที่มีแก็บอายุห่างกันได้นะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ คุณเข้าใจ คุณตัดตัวเลขบนกระดาษออกไปว่าอายุมันก็ไม่ได้สำคัญ เท่าไหร่ แต่ถ้าว่าจะวัดกันจริงๆแล้วเนี่ย ความเข้าใจกัน ทำงานร่วมกัน แล้วมันไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้สำคัญที่สุด สำคัญกว่าแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไอมอง ไอจะตีไปในด้านของการงานนะ ผู้คนน่ะ องค์กรอะไรอย่างเงี้ย คุณเข้าได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คุณกล้าที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณมี power แล้วมันกับมีพลังอะไรบางอย่างอะ มีขุมพลัง อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้คน รู้ชัดเจนว่า อย่าทำไม่ดีกับคุณนะ <laughs> ภาษาบ้านๆเลยนะ อย่าทำอะไรที่มัน ทำให้คุณต้องหมดความอดทน <laughs> ลูกระเบิดอะคุณ อย่าไปกระตุกหนวดเสือ หรือว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลน่ะ คุณจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่ คอร์รัปชันไง มีดาบมันขึ้นมานะ มีความชัดเจน ความ เอาจริงอยู่ในนี้อ่ะ อย่าให้ได้ ถ้าคนอย่างคุณถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนคนกัดไม่ปล่อยอ่ะ เหมือนสึนามิถล่มเลยอ่ะนะ เหมือนอาวุธทำลายล้าง เคลียร์ <laughs> จัด เคลียร์จัดชัดเจน แต่ใดๆแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ไปกระตุกหนวดเสือ หรือว่าไม่ไป ทำไม่ดีกับคุณ ไม่ไปทำร้ายคุณ ทุกอย่างมันก็จะโอเค ก็ธรรมดาเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าไปรังแก คุณไม่ใช่จะ ให้ใครมารังแกง่ายๆ <coughs> เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่ถ้าใครมารังแกเนี่ย ต่อให้สู้คนเดียวก็หลังชนฟ้า กัดไม่ปล่อยเหมือนกันอย่างเงี้ย ไพ่ Oracle นะ ผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณมากๆ ช่วงนี้ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่มักที่จะช่วยเหลือ ผู้อื่นอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม คุณมีน้ำใจอ่ะ นั่นน่ะสิ ใครที่แบบใจร้ายจัง จะมา ทำหรือว่าแกล้งคุณได้ลงคอนี่ก็ใจร้ายมากเลยนะ แต่ใจร้ายเราเจอใจดำกลับนะเนี่ย คุณไม่กลัวต่อสถานการณ์ ที่คนอื่นเขามองว่า เอ้ย มันน่ากลัวนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้นะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลย แต่คุณ มองว่ามันก็เป็นเหมือนสัจธรรมอะค่ะ หนึ่งดาบมันลงก็คือ มันก็ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะ เห็นอะไรที่มันหนักๆ กลายเป็นเรื่องธรรมดาเลยอะคุณอะ คุณมันแน่ไง ที่เขามองนะเธอมันแน่มากไม่ได้ตื่นตระหนกตื่นกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ใช่กระต่ายตื่นตูม ปัญญา power of the divine นั่นน่ะสิเป็นคนนิ่งเงียบเฉียบคม มีพลังอะมีขุมปัญญาขุมพลังขุมที่แบบ ไม่ยอมอะ ผ่านให้ผ่านไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องเอากลับมาตรวจใหม่ต้องเอากลับมาเช็คใหม่ แล้วก็เป็นคนที่มีสัญชาตญาณ เส้นแรง เส้นแรงบางทีดูหน้าอ่อนมากอ่อนไหวมากนะ แต่ว่า หารู้ไหมว่าไปเจอจุดรั่วจุดอะไรหลายๆอย่างในองค์กรก็ได้เหมือนกันแต่จะพูดไหมนั่นอีกทีหนึ่งแต่ว่าคนอย่างคุณนะมีปัญญาแบบนี้น่าจะเลือกนะเลือกคนที่จะเล่าให้ฟัง คนแบบคุณเนี่ยสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบก็คือว่า คุณเป็นคนที่ มีปัญญาในการมองคนเลือกคบหาด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เลือกบางทีก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่พูดเลยแต่ถ้าพูดออกมาก็น่าฟังและมีน้ำหนักมาก เป็นพลังงานที่ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้พยานหลักฐานเนี่ย ใดๆเนี่ยคือคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากนะน่าเชื่อถือดูก่อนนะจ๊ะดูก่อน เป็นพลังงานแบบอัศวินขี่ม้าขาวเนาะขอใช้คำว่าอัศวินขี่ม้าขาวผู้ support ผู้ช่วยเหลือผู้มาในเวลาที่ต้องการ ผู้คนต้องการ คนในช่วงนี้ นะคุณคือคนที่ผู้คน อยากที่จะ ให้ได้รับความช่วยเหลือเหมือนคุณเป็นผู้ support ในองค์กรก็ได้นะเหมือนคุณเป็นผู้ที่หน่วยงานไหนก็แบบส่งคนนี้มาหน่อยช่วยส่งคนนี้มาให้พวกเราหน่อยอะไรเงี้ยนั่นแหละพวกเขาต้องการม้าขาวเนี่ย ว่องไวสติปัญญาฉลาดเฉลียวความสามารถแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่เวลาให้ไปช่วยเหลือใครเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่มีความอิดออดนะ เป็นคนที่เต็มใจที่จะช่วยเหลือทุ่มเทเต็มที่แล้วจิตใจแบบนี้เวลาทำบุญสุนทานเนี่ย ไม่ใช่ทำไปด้วยบ่นไปด้วยแน่นอนทำไปด้วยสภาวะที่โล่งเบาสบายอยากช่วยจริงๆพลังเหมือนผู้มีบุญเหมือนคนมีบุญเนาะถ้าภาษาบ้านเราอะผู้มีบุญจังเลย ไม่คิดร้ายกับใครนะแต่ว่าจะใส่ใจกับหน้าที่ของตัวเองให้ไปทำอะไรก็ทำได้นะนี่ เพราะว่าถ้าถึงทำไม่ได้ก็ขอเรียนรู้ก่อนอะ มีความไม่มีพิษภัยอะคุณ ไม่มีเป็นคนที่ไม่มีพิษภัยแถมยังขจัดโพยภัยออกจากผองเพื่อนกลุ่มคนอีกต่างหากนะ เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ยจะเป็นคนที่ แจ้งนะคะแจ้งข่าวหรือว่าให้ผู้อื่นได้รู้ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบริษัทนะมีหน้าคอยดูหน่อยคอยจับตาดูหน่อยอย่างเงี้ย จะเป็นคนแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันนะว่าผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณมากๆช่วงนี้นะคะ สัญชาตญาณคุณแรงนะ แล้วคุณจะรู้ด้วยว่าคนคนนี้น่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจหรือสถานการณ์นี้มันปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยคุณจะรู้ ผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณมากๆช่วงนี้ ความนิ่งเงียบน่ารักแต่เวลาให้ทำอะไรแล้วก็ ทำได้นะคะไม่เกี่ยงคนที่ไม่เกี่ยงงาน พยายามเรียนรู้ แล้วหัวไวด้วยนะหัวไวฉลาดคนอื่นอาจจะจูละคอร์สนึงคนอื่นอาจจะเข้าใจ <coughs> ต้องใช้เวลาประมาณ3เดือน6เดือนของคุณอาจจะ1สัปดาห์2สัปดาห์อย่างเงี้ย ทำงานเก่งทำงานหนักแบกภาระเยอะนั่นก็แสดงว่าถ้าเป็นคอร์สหนึ่งที่มีสัก10หัวข้อทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอะ คุณเก่ง คุณทำคุณจำได้แล้วคุณก็ปฏิบัติได้ถูกต้องแม่นยำผิดพลาดน้อยมาก เอาอยู่อ่ะ คุณเอาอยู่เอาสถานการณ์อยู่ นะคะเป็นกิจกรรมจะเป็นงานเนี่ยเห็นไหม2เหรียญก็ออกมาบอกว่า สามารถที่ทำอะไรได้มากกว่า1อย่างในเวลาเดียวกันด้วยนะมีความสามารถ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้แบบนี้นะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในองค์กรนี่แหละคุณ โอ้แล้วก็ มีความหลักแหลมในการคำนวณด้วยนะคะ เฉียบคมในการคำนวณหัวธุรกิจเนี่ยให้ไปดีล กับลูกค้าเนี่ยทันเป็นคนที่เฉียบไวเฉียบคม ทันคนทันความคิดนะคะแล้วก็ใจกว้างด้วยนะไม่ได้คิดเอาแต่ผลประโยชน์ต่อตัวเองแล้วให้ตัวเองและบริษัทนะเหมือนกับมองว่าเอ้ยกำไรมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าอีกฝั่งมันก็ต้องแบบเขาก็ต้องได้เหมือนกันเพื่อเขาเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้มาใช้บริการของบริษัทเราต่ออะไรเงี้ยคุณจะมีทริคของคุณคุณจะมี กลเม็ดของคุณนะแยบยล มีความเป็นลีดไหมมีสิแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคือว่าเหมือนมองว่าฐานะแบบไม่ได้ลำบากอะไรเลยแต่ว่าก็สามารถที่จะแบกรับภาระทำงานเหมือนคนมีหนี้เยอะอะ แต่จริงๆแล้ว ก็อยู่แบบสบายๆได้อยู่นะ ชื่นชอบในความใจดีของคุณเมตตาเอื้ออาทรต่อคนรอบข้างนะ คุณมองทุกคนเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวของคุณเลยนะคะแม้จะเป็นคนที่ไม่ได้ช่างพูดก็ตามนะแต่ว่าขอความช่วยเหลือใดๆเนี่ยได้นะคะ ช่วยเหลือเห็นไหมหนึ่งไม้นะคะโอ้โหไอเดีย new project new idea เอ้ยทำไมสามดาบนะ นี่ สามดาบคืออะไรแบบชอบชื่นชอบตรงใจหรือเปล่าขอขยายหน่อย แต่หนึ่งไม้คือคนที่มี power ทางความคิดนะแล้วก็ กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะกล้าที่จะ พุ่งไปคว้าโอกาสนะถ้าคนอื่นเขาไม่ทำถามคุณว่าคุณทำได้ไหมคุณน้อยมากเลยนะที่จะ say no สามดาบคืออะไร ใช่ คนที่ใช่แล้วก็เหมือนกับเขามองอนาคตนะ มองอนาคตมองการไกลว่า อยากจะมีคุณอยู่ไปแบบนี้ ไปในอนาคตนานๆเลยอะนะคะ <coughs> อยากเข้าหา มีแต่คนอยากเข้าหา อยากพูดด้วย อยากคุยด้วย เผลอๆอยากจีบด้วยนะ ถ้าไม่มีใครนี่นะคะ <laughs> แล้วก็พลังงานของคุณนะไม่ใช่พลังงานเอื่อยเฉยชา แต่เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง จังหวะบทบาทไหนที่ควร เต็มที่ active คุณก็ active ได้ค่ะ ว่าภายในของคุณอะสมองคุณไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์ของคุณโปรเจกต์มันจะผุดผุดผุดออกมามันจะไวมากเลยนะเดี๋ยวก็มีโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะคะออกมาอยู่ตลอดเวลาอาจจะคุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับใครที่แบบในองค์กรนะว่านำเสนอผลงานนะคะอาจจะมาจากคุณเนี่ยแหละแล้วก็สิ่งที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย มันเหมือนกับมันใช้ได้จริงมันทุกคนชอบอะมีความชื่นชอบว่าเอ้ยชอบแบบนี้จังเลยแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นพลังงานที่โดนคอมเมนต์เพราะอะไรเพราะว่า <coughs> คุณมันมีความมีนิสัยที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เอื้ออาทรกับผู้อื่นมันเลยดูเหมือนเป็นมิตรนะเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรไปเลยด้วยซ้ำนะบางทีอะ พลังงานดีมากค่ะเขามองเขาชื่นชมชื่นชอบแบบอยากมีคุณไปอีกนานๆเลยอะคุณรู้สึกยังไงอะชอบไหมล่ะอยากมีไปนานๆอะ นั่นแหละนะคะอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้ด้วยถูกใจ ชื่นชอบถูกใจแล้วก็โดนใจทำอะไรก็ดูโดนใจผู้คนส่วนใหญ่ไปสมมติเอาเหลือไว้ให้สัก 0.001% นะผู้คนที่อาจจะไม่คลิกนะอันนั้นก็ปล่อยไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา <coughs> ขอให้คุณได้รับกลับไป <coughs> เป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วก็ขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ